สวัสดีทุกๆคนนะครับผม ปลายทางของคลิปนี้อยู่ที่ดอยสกาดนะฮะ แต่ในระหว่างทางน่าจะมีจุด checkpoint หลายจุดเหมือนกันนะฮะ โอเค ออกเดินทาง
ไม่เห็นอะไรเลย
ทางหมอกลงจัดมากนะฮะ สุดยอด มองไม่เห็นเลยนะ ปกติจุดนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของถนนเส้นนี้เลยนะ จะเห็นแบบวิวนะครับผม แต่วันนี้ไม่เห็นนะ ได้บรรยากาศไปอีกแบบมั้ง ผมเดินทางมาจากหมู่บ้านสปันนะ ในระหว่างทางก็จะมีหมอกสลับกับฟ้าเปิดสลับกันไปกันมานะฮะ มีชาวบ้านเอาของป่ามาขายด้วยนะ
ฝนตกนะฮะ ไม่มีที่หลบเลยนะ ตรงข้างหน้าจะเป็นถนนลอยฟ้า ฝนดันมาตกพอดีนะ
ฝนหยุดแล้วนะฮะ มาพักรถที่ร้านกาแฟไทยลือนะครับผม ไทยลือหรือเปล่า แดดออกแล้วนะครับผม ยังสวย ที่นี่นอกจากจะขายกาแฟแล้วเขาก็จะมีขายผ้า เราก็จะได้วิวภูเขา วัดภูเก็ตนะฮะ เดี๋ยวแวะไหว้พระสักหน่อยแล้วค่อยเดินทางต่อนะ ช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าจะเข้าวัดบ่อยนะ เขามี CMC ด้วยนะ 23 นะฮะ จุดเด่นของวัดภูเก็ตเขาก็จะมีจุดชมวิวทุ่งนาภูเขา เดี๋ยวไปดูวิวเต็มๆกัน ฟาร์มเห็ดที่นี่เขาจะเป็นร้านกาแฟอาหารของฝากนะฮะ ก็จะมีที่พักด้วย แล้วก็จุดชมวิวทุ่งนาประมาณนี้ ตรงนั้นคือวังศิลาแลงนะฮะ ก็จะเป็นซอกหินนะฮะ ที่น้ำกัดเซาะจนกลายเป็นลำธารนะ เป็นแกรนด์แคนยอนของอำเภอปัวนะฮะ คือถ้ามาตอนที่น้ำมันแห้งเนี่ย จะสามารถลงไปถ่ายรูประหว่างซอกหินได้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้น่าจะลงไม่ได้ สังเกตได้จากน้ำชาไทยของเรานะ มาดูห้องพักนะฮะ ที่นอนข้าวของเครื่องใช้มีปลั๊กพ่วงให้ด้วยนะฮะ พัดลมฮาตาริดูวิวหน้าต่าง ตรงนั้นก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่นะครับผม เหมาะสำหรับมาแบบครอบครัวนะ ก็นอนได้ 1 2 3 4 คน เดี๋ยวไปดูประมาณนี้นะครับผม แต่คืนนี้มีผมพักคนเดียวนะฮะ ก็เลยนอนห้องนี้ได้นะ ที่พักชื่อป้านงโฮมสเตย์ครับ ติดต่อได้ที่เพจบ้านสวนสกาดได้เลย
ดอยสกาดนะครับผมเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่น่าสนใจณตอนนี้นะครับผมเดิมทีแล้วเป็นถิ่นที่อยู่ของชาวไทยภูเขาเผ่าลัวนะฮะซึ่งความสูงของหมู่บ้านสกาดเนี่ยสูงแค่900กว่าเมตรเองนะห่างจากตัวเมืองปัวประมาณ27กิโลนะครับผมชาวบ้านที่นี่ยึดอาชีพปลูกเมี่ยงแล้วก็พืชผักตามฤดูกาลนะครับเขายังคงรักษาวิถีชีวิตเรียบง่ายนะฮะฉะนั้นแล้วธรรมชาติที่นี่จึงบริสุทธิ์มากๆนะครับผมถึงจะเป็นดอยที่ไม่ค่อยสูงมากนะฮะแต่ว่ามีหมอกเทียบกับยอดดอยสูงๆได้เลยนะครับ
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้นะครับผม เห็นว่ามันสวยดีก็เลยจอดชมวิว เหมือนเขาจะกำลังจะสร้างเป็นที่พักหรือคาเฟ่นะฮะ ถ้าขึ้นไปนี่ก็เป็นหมู่บ้านสกาดนะ อาหารเย็นนะฮะ
เป็นผักอะไรสักอย่าง
คืออะไรอะขาหมูเหรอ
อ๋ออันนี้น้ำพริกหนุ่ม
เฮ้ยมีไส้อั่ว
อ๋ออันนี้เป็นน้ำพริกอ่อง
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะฮะ มีอ่างจากุชชี่นะเครื่องทำน้ำอุ่น ฝนตกตั้งแต่ตี 5นะฮะ ตกหนักมาก มองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ อันนี้มื้อเช้าโอ้ หมอกกำลังฟุ้งฟริ้งเลยนะฮะ อย่างแจ่ม เหมือนเขาจะยังไม่เปิดนะฮะ ว้าววิวกินก๋วยเตี๋ยว โชคดีพี่เจ้าของร้านมาพอดีนะฮะ ครับผม ออกมันบางนะพี่ โอ้โห ดูวิวร้านก๋วยเตี๋ยว สุดยอด คือวันนี้ร้านปิดนะฮะ แต่ว่าพี่เจ้าของเข้าใจดีนะ ให้ผมขึ้นมาเก็บภาพได้นะ ก๋วยเตี๋ยวหลักสิบแต่วิวหลักล้านจริงๆ ว้าว สกาดคอฟฟี่นะฮะ
ก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็ร้านอาหารนะฮะ เขาก็จะมีที่พักแล้วก็จุดให้เราชมวิวด้วยนะครับ
ดูวิวดิ สุดยอด ตรงนี้คือจุดที่ผมบินโดรนเมื่อวานนะ หมอกแบบ จัดอะ คุณลุงกำลังปลูกฟักทองเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าแกจะทำที่พักนะครับผม เป็นร้านกาแฟด้วยไหมครับ
มี
กางเต็นท์ ตรงไหนครับ
ตรงนู้นก็มีนะข้างล่างนู้น เป็นแถวเลยปลูกบ้านทีละหลัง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 หนึ่ง3
อ๋อ
เมตร3 เมตรเองนะห้องน้ำมีห้องน้ำพอใจแล้ว
ที่นี่เขาก็จะเป็นจุดพักรถนะฮะ มีห้องน้ำด้วย มีกาแฟ มีอาหารคอยบริการนะครับผม หรือจะเป็นบริการที่พักก็มีเหมือนกันนะครับ มื้อเที่ยงนะฮะ คิดถึงจังเลย เจ้ามาม่า มาม่าวิวหลักล้านนะฮะ จุดชมวิวของร้านจะเห็นเมืองปัวทั้งเมืองเลยนะ ตรงนี้นะฮะ นี่ จบทริปน่านหน้าฝนแบบอิ่มใจก็ว่าได้นะฮะ ทั้งฝน แดด หมอกเจอมาครบเลยนะฮะ น่านก็ยังคงความเป็นธรรมชาติสูงนะสำหรับนักธรรมชาติบำบัด จริงๆเขามีรถมาถึงอำเภอปัวเลยนะ ผมเพิ่งทราบจากเจ้าของที่พักสำหรับใครที่สนใจนะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย